นัก golf ที่มีปัญหาสวิงไม้คร่อมจากด้านนอกเข้าด้านใน ตีลูกรวบซ้ายถ้าหน้าไม้ปิด ถ้าหน้าไม้เปิดจะตีลูกสไลด์ออกขวา แก้ปัญหานี้ไม่ได้ ลองวิธีนี้ดูครับ วิธีนี้คล้ายๆกับกำปั้นทุบดินครับ ผมจะห้อยเชือกลงมาให้อยู่เหนือก้านไม้ประมาณ สองถึงสาม นิ้ว จุดประสงค์ของเราก็คือต้องพยายามสวิงไม้ลอดใต้เชือกนี้ครับ แค่นี้เองครับ ถ้าเราลอดได้ อาการคร่อมหายแน่ ใหม่ๆอาจจะต้องทำช้าๆก่อนนะครับ สวิงช้าๆ slow motion อย่าให้ไหล่เปิดเร็วนะครับ ถ้าไหล่เปิดเร็วคร่อม ปิดไหล่ไว้ครับ มือดึงมาข้างๆลำตัว ลอดลงไปข้างใต้ให้ได้ครับ ดึงมาข้างๆลำตัว จากตำแหน่งนี้พยายามพลิกตัวไปข้างหน้านะครับ ถ้าเราไม่พลิก ลอดลงมาแล้วไม่พลิกหลังลูกครับ ลองใหม่นะครับ ดึงไม้ข้างๆลำตัว ลอดลงไปพลิกเข้าหาลูกครับ ดึงมาข้างๆ พลิกเข้าหาเป้าหมาย ถ้าได้ความรู้สึกแล้วนะครับ ลองทำให้เร็วขึ้น ดึงแล้วพลิก ดึงลอดแล้วพลิก พอได้ความรู้สึกแล้ว ทดลองตีลูกดูครับ ลอดลงมาแล้วพลิกนะครับ ลองห้อยเชือกดูที่บ้านนะครับ เหนือก้านเหล็กประมาณ สองถึงสาม นิ้ว ฝึกเช้าเย็นครับ ยี่สิบถึงสามสิบ ทีทุกวัน พอได้ความรู้สึกแล้วนำความรู้สึกนี้ไปใช้ในสนามซ้อม ซ้อมจนชำนาญแล้วนำความรู้สึกนี้ไปใช้ในสนามจริงครับ